ไปปวดกับลาดเด้อใหญ่ปวดปวดหญ่เดอ้อปวดหญ่เนาะยอดสบายดีสบายดีตอนเช้าเนาะันนี้เขาจะมายามเบียดตอนตอนเช้าเด้อต่อจากอีพีที่แล้วเนาะเขาจะเขาจะมายามหลังตัวนี้แหละ ต่อนจกตอใจอีพีที่แล้วว่าจะได้บ่เพราะว่าหล่างนี้เขาห้างพยายามตัวหนวดแรงท่้นมันจะได้ประลาดเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาห้าไวหุ้งคืนเขาตามเนี่ยเราห้าหุ้งคืนเขาจะเป็นยามเลยทุกคนเด้อ มานมานมานเขาได้ประลาดแล้วทุกคนเนาะเห็นบอโอ้สุดยอดเลยประลาดเลยนี่เลยปลาหลาดเด้อต่อใจต่อใจอีพีที่แล้วเด้อนี่คือติปลาหลาดเนาะเห็นบอโอ้เขาคิดว่ามันปรากฏ สุดท้ายแม่นปลาลาดคือเก่าทุกคนนั่นบ่เว่าเอาห,ห้างวานนี่ก็ได้ปลาลาดหลังนี้แล้วเอาเอาห้างไว้คุ้งคืนตอนเช้ามายาวก,ก็ได้ปลาลาดคือเก่าทุกคนโอ้มันมันไปห้อยามอีกเลยอีกอีกซีอีกซีกกก่หลังเนาะทุกคนเนาะ ปรกฏปรกฏได้ปรกฏแล้วไออันไหปกฏทุกคนโอ้สุดยอดสุดยอดหลงัลงหลังหลังนี้มานปรกฏเนาะเห็นบ่โอ้ปรกฏปรกฏ นี่ก็ได้ประกวดแล้วได้ประกวดสมใจนะมือน,นี้เนาะเขาเชื่อว่าจิบุได้ประกวดจากตัวละนี่เอาได้ประกวดสมใจเลยเห็นบอยอดเห็นบอยอดเลยเอาได้ประกวดสมใจเนาะมือน,นี้นะเนาะอะไเมนูเด็ดๆแล้วมันง่ายเตื้อไปเห็นมดสุดยอด เอ้มาเนด้นี่ทุกคนเฮาก็ได้ประกดสมใจเนาะืันนี้เนาะเฮาคิดว่าจะได้ละประกดใหญ่ยยเติบได้หนิเห็นบ่โอ้เสดยสองหลังน,ะนั่นคาดเนาะเขาได้ประกดตัวนึ่องกันก็คาดอีกทุกคน ทุกคนเอยลูดซับโอ้ลูดทุกคนเลยเฮาเฮาจับได้โตมาแค่ไหนแล้วเมื่อกี้เนาะกดเนาะแต่ว่าลูดโอ้เสียดายเสียดายหลังสุดท้ายาใ,ใ,ใ,ใสไซหาใส่นี่เด้อไซไซใแต่ว,วันนี้เนาะโอ้น้ำขึ้นหลายเบ็ดจมพุ่มเลยทุกคนนันเดีย ทำใจใหญ่บ้งเนาะ ได้ทุกคนคาดอีกแล้วหลังนี้เบียดเฮาหลัวกูเห็นหมดคาดเลยทุกคนโอ้โหถพลาดทุกคนเนะาะเฮาได้เฮาดได้ที่สองตัวนะเห็นบ่เอาดได้ประกวดกับประหลาดเด้อลยขุดญ่ประกวดขุดญ่เด้อขุดญ่เนาะยอด ป็นเป็นประลาดเสดายมันคาดสามลังเลยทุกคนรูดอสุดยอดนี่เป็นปกดเนาะวาคลิปนี้ก็จะขอจบนี้นะทุกคนเด้อเอาไว้อีพีหน้าเขาจะไปใส่เบ็ดประกวดยุดยูใส่เนาะติดตามมึงเด้อ